สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกและท่านผู้ชมทุกท่านครับ คลิปตอนนี้ช่อง How to Tip จะมาแนะนำการใช้งานตัวนี้นะครับ เป็นโมดูล Step Down ครับ ก็คือไฟเข้ามา 12 โวลต์ครับ ส่วนไฟออกเราก็จะปรับลดลงได้นะครับ แต่ปรับขึ้นไม่ได้นะครับ ตัวนี้จะปรับลดลงเท่านั้นนะครับ เขาเรียก Step Down ครับ LM2596 เป็นลักษณะ IC ตัวนี้นะครับ ก็คือผมจะเอามาใส่ตัวนี้นะครับ สาเหตุที่ต้องใช้ตัวนี้นะครับ ผมก็จะเอามาใส่ตัวเป็นตัวเราเตอร์ Wi-Fi ครับ เป็นเราเตอร์ Wi-Fi ของ TP-Link นะครับ ตัวนี้มันใช้ไฟ 9 โวลต์นะครับเผอิญระบบผมเป็น 12 โวลต์ ผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับ เพื่อ step down ลดแรงดันลงมาให้เหลือ 9 โวลต์ เพื่อใช้เลี้ยงตัวนี้นะครับจำเป็นต้องใช้ตัวนี้ครับผม มันจะมีวิธีการใช้งานนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองมาดูครับ ขั้นตอนการใช้งานนะครับ ก็คือมันจะมีขั้วบวกขั้วลบบอกนะครับ ว่าเป็น in กับเป็น out ครับ เราก็ต่อไฟ 12 โวลต์เข้าตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะไฟ 12 โวลต์ ตอนนี้ของผมได้ 12.7 โวลต์นะครับ ตรงนี้นะครับ วัดตรงนี้ปุ๊บ แต่ต้องออกนี้ แต่ขั้วออกจะสามารถปรับได้ตรงนี้นะครับ เป็น dimmer เล็ก ๆ นะครับ แต่มันจะมี trick นิดนึงครับ บางทีปรับแล้วมันจะไม่มีผลอะไรเลยนะครับ เพราะว่าผมเคยพลาดมาแล้วครับ คลิปนี้ก็เลยจะมาแนะนำให้เพื่อนๆ รู้จักการปรับตรงนี้ให้ถูกต้องนะครับ เพื่อจะปรับ control ไฟตรงนี้ให้ออกตามที่ต้องการนะครับ ผมก็จะหมุนตรงนี้นะครับ ถ้าปรับไม่ถูกมันจะไม่ลดไม่เพิ่มเลยนะครับ เดี๋ยวดูที่หน้าจอตรงนี้นะครับ มือหนึ่งผมจะปรับที่ตรง dimmer นะครับ เป็นตัวปรับ มันต้องหมุนเยอะนะครับ หมุนได้หลายรอบนะครับผม เดี๋ยวผมจะสาธิตปรับให้ดูนิดหน่อยนะครับ ก็ใช้ไขควงปรับนะครับ นี่นะครับ ถ้าปรับไปทางซ้ายมือนะครับ โวลต์จะลดลงมานะครับ เห็นไหม เห็น 8.8 แล้วนะครับ แต่ถ้าจะเพิ่มโวลต์นะครับ แต่ต้องปรับเยอะๆนะครับ ปรับหลายรอบเลยนะครับ ต้องหมุนไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ หมุนจนกว่ามันจะเพิ่มลดได้นะครับ แต่ที่ผมใช้งานตอนนี้ผมจะใช้ประมาณ 9.1 9.2 โวลต์ก็พอนะครับ นี่ครับ มันสามารถปรับขึ้นได้นะครับ 9 โวลต์นะครับ 10 โวลต์นะครับ นี่ เห็นตัวเลขไหมครับ 10 โวลต์ก็ได้นะครับ แต่ผมจะปรับใช้งานให้พอดีกับเราเตอร์ TP-Link ของผมนะครับ ผมก็จะเอาแค่ 9.2 แล้วกันนะครับผมจะเอาประมาณนี้นะครับ นี่ผมจะกะเผื่อไว้นะครับ จริงๆมันใช้แค่9โวลต์นะครับผมก็ปรับเผื่อไว้นิดนึงครับผม เดี๋ยวแนะนำนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ มันสามารถปรับได้จำนวนรอบเยอะนะครับ แต่ก็ค่อยปรับไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าโวลต์เราจะเปลี่ยนแปลงนะครับ ทีแรกผมก็นึกว่าตัวนี้มันเสียนะครับ ก็เลยพลาดสั่งตัวใหม่มาแล้วจากประเทศจีนนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ พอผมมาปรับไปปรับมาแล้วมันก็ สามารถปรับได้นะครับ คลิปนี้ก็แนะนำการใช้งานตัวโมดูล Step Down ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้ายังไม่ได้กดติดตามช่องให้ฝากให้กำลังใจ ง่ายๆด้วยการกดติดตามช่องให้นะครับ กดตรงรูปกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราครับ ตอนนี้ช่องของเรามีปุ่มสมัครสมาชิกพิเศษแล้วนะครับ สามารถสมัครได้ครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ